สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมวัตถุมงคลในยุคกลางของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับที่จัดสร้างในปี 2522 นะครับ โดยมีเกจิในยุคนั้นปลุกเสกหลายท่านนะครับเช่นท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับแล้วก็หลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับซึ่ง มีส่วนในการสร้างหลวงพ่อทวดมาตั้งแต่รุ่นแรกปี 2497 เลยนะครับแล้วก็มีพ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออกพัทลุงนะครับแล้วก็มีพ่อท่านสอนวัดปิยารามอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแหวนนะครับส่วนใหญ่วัตถุมงคลในปี 2522 เนี่ยเราจะเห็นเม็ดแตงที่เป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งเคลือบเรซินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะลงยาเคลือบเรซินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้นะครับได้แหวนหลวงพ่อทวดนะครับมาวงหนึ่งนะครับ ขนาดก็ไซส์สัก รอบนอกเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ2เซนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ข้างในเนี่ยประมาณสัก 1.8 เซนนะครับ ก็ ค่อนข้างจะไม่ใหญ่มากนะครับผมลองดูก็อาจจะต้องประมาณนิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยนะ ใส่เล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเลี่ยมทำเป็น พระแขวนคอก็น่าจะสวยนะครับ อันนี้เป็น ลงยาสีน้ำเงินนะครับพอพูดถึงคำว่าน้ำเงินเนี่ยเสียงที่ไปพ้องกับคำว่าน้ำเงินก็จะ ดูเป็นมงคลนะครับแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับตรง วอแหวนนะครับจะเห็นลักษณะการตะไบเป็นเส้นเส้นเสี้ยนชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเป็นหนังสือที่มีการตะไบแล้วก็ลงยาน้ำเงินนะครับ เนื้อน่าจะเป็นอัลปาก้านะครับเพื่อนๆสีก็ออกจะเงินวาวๆหน่อยนะครับ ก็ยังมีความสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูตรง รอยตะไบนะครับ สักครู่นะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นะฮะตรงกลางจอนะครับตรงวอแหวนนะคำว่าหลวงนะครับ จะมีเส้นทะแยงชัดๆเลยนะครับว่ามีเส้นเสี้ยนของการตะไบตัวหนังสือให้ เรียบไปหน่อยหนึ่งเพื่อทำให้การลงยามีความสวยงามนะครับ ก็เป็นความประณีตในการจัดสร้างนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นหนังสือที่มีการตะไบอยู่บ้างนะครับแล้วก็ บางจุดเราก็จะเห็นรอยตะไบอย่างตรงนี้นะผมสังเกตดูก็จะเห็นมีเส้นๆนะครับ ในการตะไบนะครับ เนี่ยนะครับอยู่นะ เดี๋ยวเราลงมาดูในรายละเอียดนะครับสักนิดนึงนะ แหวนวงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับขนาดประมาณสัก2 เซนนะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดครึ่งองค์นะครับแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อทวดนะ ของวัดช้างให้เพราะฉะนั้นด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีเป็นรูปเศียรช้างนะครับเนี่ยนะ หนึ่งนะฮะแล้วก็2ด้านนะ ทั้ง2ด้านเลยนะครับซ้ายขวานะ เนี่ยนะครับ วันนี้มืดจังเลยนะโอเค เนี่ยนะครับ แล้วก็แหวนก็จะโค้งมาเจอกันนะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อตรง กึ่งกลางตรงนี้นะครับเป็นรอย การเชื่อมเนี่ยนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะ เนี่ยนะครับ นะ เนี่ยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือด้านหลังของตัวแหวนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ จะเป็นเขาเรียกว่าหลังแบบนะครับก็คือเป็นการ เป็นเว้าลงไปนะตามแบบด้านหน้าเลยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมเป็นรูปหลวงพ่อทวดแล้วก็ตัวหนังสือก็กลับด้านอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นรูปแบบเดียวกันเลยก็เลยเรียกว่าหลังแบบตัวช้างก็เหมือนกันนะครับเศียรช้างก็จะเป็น เนี่ยหลุมลึกลงไปในเนื้อนะครับแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นหลวงพ่อทวดหลังแบบนะครับ ผมให้ดู แบบนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับน่าใช้มากๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องสักนิดนึงนะครับก่อนจบคลิปนะ ลองดูกันเลยนะครับเพื่อน ลองดูจากหน้าหลวงพ่อก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะเมตตา ชัดเจนเลยนะครับ ค่อนข้างชัดนะทำออกมาได้ดีเลยนะครับขนาดเล็กนิดเดียวแต่ก็ยัง เก็บรายละเอียดได้อย่างดีนะครับเมตตาหลวงพ่อเล็กๆชัดแจ๋วเลยนะ ปาก นะฮะชัดนะเส้นคอนะ เนี่ยนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่องไปก็จะเห็นการตะไบของ ตรงตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ตัววอแหวนเนี่ยที่ ลงยาไม่ได้บังมากเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับเดี๋ยวเราหมุนดูนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนจะจบคลิป เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ตัวช้างนะครับ นี่นะครับ สองข้างนะ นะครับ น้ำเงินน้ำเงินนะครับแล้วก็ มาถึงการต่อแล้วก็หลังเป็นแบบนะครับ หลังแบบแบบนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวลงกล้องด้านหลังแบบสักนิดนะครับ เห็นไหมฮะ ดูเพลินๆเหมือนจะเป็นรูปหลวงพ่อทวดอีกด้านหนึ่งเลยเห็นไหมครับแต่ตัวหนังสือจะกลับด้านนะครับเพราะว่าเป็นรอยยุบที่ จากการปั๊มแล้วก็ไปนูนเป็นด้านหน้านะครับ หลังก็เลยเป็นแบบเดียวกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับแหวนนะครับ ลงยาน้ำเงินตัวหนังสือมีร่องรอยการตะไบนะครับแล้วก็ หลังเป็นแบบซ้ายขวาเป็นเศียรช้างอย่างนี้นะครับจะสร้างในปี 2522 ที่วัดช้างให้นะครับอาจารย์นองเป็นผู้ปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิท่านอื่นเช่นพ่อดำวัดตุยงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกพัทลุงแล้วก็พ่อท่านสอนวัดปิยารามเป็นต้นนะครับ โอเควันนี้ก็นี่ประมาณนี้นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อน วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ